อันนี้จะเป็นสาคูเยอะ อันนี้กะทิจะเยอะกว่า
จะเอาอะไรยังไง สองกล่อง อย่างละสอง ชุดใช่ไหม
สรุปแล้วสองกล่อง
แก้วเท่าไหร่ แก้วละ 30 บาทค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่มีที่นั่งกินใช่ไหม ยืนสั่งใช่ไหม ยืนสั่งไม่มีที่นั่งกินใช่ไหม อ๋อ สั่งปู
มีไชเท้า มีเผือกค่ะ มีข้าวโพด 30 บาท ทำไมเขาไม่เอา 6 ชิ้น
ได้ค่ะ
อย่างละ 50
อย่างละ 50
อันนี้มันสองกล่องอะ 140
เผือก 50
สี่ชิ้น 50 รวมได้ทุกอย่างค่ะ ขอบคุณนะคะ
50